มาสอนขึ้นเบิ่งครับตัวใหญ่ยัง ได้ไหม
ตัวใหญ่จริงๆด้วย
นี่
ไม่ใหญ่เลย
ได้เยอะ
ในตัว
ไม่มีแผล
เอาตัวนี้เลย
เดียวเอง
วะ
เอาตัวนี้นี่
ปลา2 เดือน
2 เดือน ตัวใหญ่ เหยียบเมื่อกี้ ตัวเบากัน
เอาผักตบออกก่อน นั่นต้นนั้นใหญ่อยู่
นี่ ก็ได้
ตัวไหนวะ <laughs> เออตัวนั้นก็ได้ระวังปักมือ
ตัวนี้ป่ะ มันใหญ่แต่ท้องบ่
เห็นไหม ยังไม่กล้าจับเลยแล้วหนูจะกล้าจับได้ยังไงนี่
อันนี้เป็นปลาดุกอุยโอ้ ได้ตัวเดียว
อีกตัวหนึ่งไม่เอาหรอ
เล็กเกิน
ได้5 ตัวแล้ว มันว่าตัวนี้ใหญ่ตรงนั้นนะ
มันลอยตามหลังเนี่ย
ไหน ไหนไหนก็ไหนไหนละปล่อยน้ำออกเลยไหม
ปล่อยน้ำออกเลย
ตัวน้าหมดเลยป่ะ
<laughs>
จะได้รู้ไง
เปลี่ยนแผนใหม่ครับ มันจะปล่อยน้ำออกเลย ไม่ต้องใส่เยอะหรอก
น้ำก็มีน้ำเรื่อยไป
ทำการ ติดตั้งเครื่องสูบน้ำ
สูบน้ำแบบไม่
เครื่องสูบน้ำมันเอกประสงค์
นี่ไง
น้ำใกล้หมดแล้ว
หมายถึงไอ้แมว
เพราะน้ำออกรู้สึกว่าเลิกคือกันเนาะ
แม่น
ใหญ่กว่า 3 นิ้วอีก
มันทำไมวะ
ปลาหมอใหญ่อยู่เนาะ
เขาไปในท่อ ท่อดูด้วย
จากท่อหรือเปล่า
เอาเขาไปในท่อแล้ว
อะไร
หมอพาลงไปดูดิ ใช่ท่อตันนี่หรือเปล่าเนี่ย
โอ้ย
หาบ่อเล็กเลย
ให้เราให้น้ำออกหมดก่อน
ออกไหม
อะไรออก
น้ำ ออก
ครับพี่น้ำ
ไปปิดน้ำแล้ว เริ่มเห็นหลังปลาแล้วค่ะ
ไปเปิดน้ำใหม่
ดู
น่ากินไหมเพียว
น่ากินแล้วเนาะ
อุ้ย
มันไปอยู่กันตรงนั้นเต็มเลย
ตัวใหญ่
นี่มันใหญ่ใหญ่
ดูนี่
ตัวนี้ใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ตัวเดียวเอง
ดูดิ
ตัวที่เห็นมันใหญ่กว่าเพื่อนวันนั้นแล้วนี่
นี่ นี่
ปลา2 เดือนนี่ครับโอ้ตัวใหญ่แล้ว
น่าอยู่ตรงตีนพี่เนมเองนะ
อุ้ย
โอ้เปียกตูดแล้วนั่น
โอ้โห
โอ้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 
ยังไง
ระวังระวัง ปักมือนี่
นี่เอา
ขึ้นมา ไม่เกิดแล้ว
ไม่ได้
โอ้ระวังเป็นแผลนะ
ปลาดุกใช่ไหมเป็นแผล โอ้ยตัดหลุดเลย
เร็วเร็วเร็ว อุ๊
ได้แล้ว
นี่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ก็ตัวใหญ่ที่สุดแล้วนะ อันนั้นที่เหลือยังไม่ใหญ่
รุ่นนี้รุ่นกลาง เนาะ
ใช่
ที่เราตักมาอันนี้ยังไม่ตายเลยแวะไปแล้วนะ เลือดปลาดุก